เกษตรกร,ร,กรดูด่วนรับเงินเยียวยาเราชนะ7,000บาทได้ช่องทางไหนบ้างและต้องลงทะเบียนหรือไม่ฟังด่วนค่ะสวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องทุกทท่านก่อนจะไปรับชมทางช่องก็ขอให้พ่อแม่พี่น้องช่วยเป็นกำลังใจให้ด้วยการกดไลค์กดแชร์และกดติดตามเพื่อที่จะไม่ได้พลาดข่าวสารอัพเดตใหม่ๆค่ะความคืบหน้าของมาตรการเราชนะจ่ายเงินเยียวยาโควิดในรอบที่สเป็นจานวนเงิน7,000บาท ที่ยังคงมีคําถามกันมากมายนะคะเกี่ยวกับกลุ่มเกษตรกรนะคะล่าสุดนางกุลยาตันติเตมิตรรักษาการผู้อํานวยการกระทรวงการคลังก็ได้เปิดเผยนะคะว่ากรณีมีข้อสงสัยว่าผู้ที่ประกอบอาชีพเกษตรกรจะต้องลงทะเบียนเข้าร่วมโครงการเราชนะเพื่อรับเงินเยียวยาจํานวน3,500บาทเป็นระยะเวลา2เดือนหรือไม่นั้นก็ขอชี้แจงว่าเกษตรกรเป็นหนึ่งในผู้ประกอบอาชีพอิสระดังนั้นจึงอยู่ในข่ที่จะได้รับเงินเยียวยา และต้องมาลงทะเบียนเข้าร่วมโครงการผ่าน w w w ร์ไวด์เว็ยกเว้นเกษตรกร,ร,กรที่อยู่ในระบบฐานข้อมูลเดิมของรัฐเช่นเป็นผู้ที่ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐหรือว่าบัตคนจนและเป็นผู้ที่อยู่ในโครงการคนละครึ่งและโครงการเราเที่ยวด้วยกันซึ่งกลุ่มนี้ก็ไม่จําเป็นที่จะต้องมาลงทะเบียนโดยเงินจะโอนเข้าระบบที่มีอยู่เดิมเมื่อถึงกําหนดนะคะ สาเหตุที่เราต้องให้เกษตรกร,ท,กรที่ไม่อยู่ในฐานข้อมูลภาครัฐดังกล่าวมาลงทะเบียนในครั้งนี้ทั้งที่การเยียวยาในโครงการเรามาทิ้งกันที่ผ่านมาเกษตรกร,กรไม่จําเป็นต้องมาลงทะเบียนโดยจะให้ใช้ฐานข้อมูลจากการขึ้นทะเบียนเกษตรกร,ท,กรที่กระทรวงกรเกษตรและสหกรณ์แต่เนื่องจากฐานข้อมูลของกระทรวงกรเกษตรนั้น จะเป็นฐานข้อมูลของครัวเรือนไม่ใช่รายบุคคลดังนั้นกระทรวงการคลังจึงต้องการให้มีการอัปเดตข้อมูลรายตัวของเกรรษตรกร <c oughs> เพื่อให้สามารถเยียวยาเกรรษตรกรได้อย่างครอบคลุมจึงขอให้มีการลงทะเบียนอีกครั้งอย่างไรก็ตามกลุ่มเกรรษตรกรที่จะได้รับสิทธิ์จะต้องอยู่ในเงื่อนไขที่กำหนดด้วยเช่นต้องไม่เป็นผู้ที่มีเงินฝากเกินกว่า5,000 500, 0 0บาทหรือมีรายได้ถึง3 0 0 0 0 0บาทต่อปี ซึ่งก็จะถือว่าเป็นเกษตรกร,ร,กรที่เป็นคนมีฐานะดังนั้นแม้ว่าเกษตรกร,ร,กรที่มีรายได้ดังกล่าวมาลงทะเบียนแต่ระบบก็จะมีการตรวจสอบเพื่อดําเนินการตัดสิทธิ์ต่อไปนะคะรักษาการผอ,อสอสอคอก็ได้กล่าวด้วยนะคะว่าจริงๆแล้วรัฐบาลเปิดโครงการนี้เพื่อเยวยาประชาชนในกลุ่มอาชีพอิสระแต่ก็อยู่ในเงื่อนไขที่ว่าต้องไม่เป็นผู้ประกอบอาชีพอิสระที่มีฐานะ ซึ่งเรากำหนดว่าจะต้องไม่เป็นผู้ที่มีเงินฝากเกิน500,000บาทหรือมีรายได้เกิน300,000บาทต่อปีเป็นต้นนะคะทั้งนี้เพื่อให้เม็ดเงินยเยาๆเข้าไปช่วยเหลือผู้ที่มีรายได้น้อยจริงๆนะคะสำหรับคลิปนี้นะคะทางช่องของเราก็ขอ,อนำเสนอข่าวแต่เพียงเท่านี้นะคะขอบคุณพ่อแม่พี่น้องทุกๆท่านที่รับชมรับฟังในคลิปนี้นะคะขอบคุณค่ะ